สวัสดีค่ะ ลูกนี้นะคะเป็นเบี้ยแก้รุ่นเปิดหลังค่ะ ของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างนะคะ ทางร้านเหลือลูกเดียวนะคะ ที่เป็นเบี้ยแก้หุ้มตะกั่วรุ่นเปิดหลังค่ะ วันนี้ปิดเบี้ยหัวใจไปแล้วนะคะ เบี้ยแก้ลูกนี้นะคะ เป็นเบี้ยแก้ยุคเก่าค่ะ โค้ดจะอยู่ด้านข้างแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้จะมีโค้ดวัดหูช้างค่ะ ช่างเลี่ยมเลี่ยมค่อนข้างสวยนะคะ สวยใสก็จะเห็นโค้ดชัดนะคะ วัดหูช้างค่ะเต็มๆนะคะ อันนี้แล้วก็จะเป็นตอเต่าตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นตอเต่าดอกบัวค่ะ นี่นะคะ เลี่ยมค่อนข้างสวยแล้วก็ใสนะคะ ด้านข้างก็จะเห็นอักขระรอยจานชัดเจนค่ะ ลูกนี้จานประมาณ 3 ชั้นถึง 4 ชั้นนะคะ อักขระรอยจานนะคะ ยังคม คือเจ้าของเก่าเขาเช่าแล้วก็เลี่ยมเก็บไว้อย่างนี้ อักขระรอยจานก็จะชัดเจนนะคะ นี่นะคะ ด้านท้องเบี้ยนะคะ ก็จะตีแบบเบี้ยยุคเก่านะคะ ก็คือจะตีแบบไม่เป๊ะนะคะ ถ้าเป็นรุ่นใหม่แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าเป็นรุ่นใหม่เขาก็จะตีแบบไม่มีขอบแบบว่าคล้ายๆแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการตีมือเนี่ยนะคะ รุ่นใหม่ก็จะเป๊ะๆอย่างนี้ค่ะเห็นไหมคะขอบ ก็จะเป็นเบี้ยที่เขาลงบล็อกอะนะคะ แต่ถ้าแบบนี้เป็นการตีมือนะคะ ก็จะไม่เป๊ะนะคะเนี่ยค่ะ ท้องเบี้ยก็อักขระรอยจานเต็มใบนะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นใหม่ค่ะ ส่วนลูกนี้นะคะ เป็นเบี้ยแก้เปิดหลังค่ะ พี่ๆท่านใดที่ชอบความเก่านะคะ หายากค่ะ ก็รุ่นนี้เลยค่ะ เลี่ยมพร้อมใช้เหลือลูกเดียวนะคะ แบบเลี่ยม ท่านใดที่มองหาเบี้ยแก้รุ่นเปิดหลังนะคะ แบบเลี่ยมพร้อมบูชาค่ะ ลูกนี้นะคะ เหลือลูกเดียวเท่านั้นค่ะ นี่นะคะ สนใจสอบถามได้ค่ะ ทางร้านเจโมบางกรวย เครื่องรางสายวัดหูช้างแท้ 100%ค่ะ ที่เบอร์โทร 0969709842 นะคะ วันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ